สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็9 มกราคม 2568 นะครับก็ตื่นขึ้นมาตื่นสวยมื้อนี้วันหยุดเหลียวหาแนวกินแล้วบ่มีนะครับแต่ว่าคิดอยากแนวเผ็ดๆส้มๆนะครับก็เลยว่าจะออกไปตลาดแต่ว่าอุณหภูมิข้างนอก-22 องศาครับเพราะฉะนั้นเราต้องใส่เสื้อหลายๆชั้นนะครับใส่เข้าไปเลย4ชั้นจุกๆนะครับจะมีเสื้อชั้นนอกนะครับเสื้อข้างในแล้วก็ Heattech อีกตัวหนึ่งแล้วก็เสื้อกล้ามอีกตัวหนึ่งข้างในนะครับก็จะมีกระเป๋าพวกของแพ็คไอที่จะไปหิ้วของมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับก็จะออกไปหน้าบ้านนะครับหน้าบ้านออกมาข้างนอกโคตรหนาวเลยครับนี่ออกมานี่คือแบบว่าหูสิหลุดออกจากกันเลยนะครับนี่คือบรรยากาศหน้าบ้านนะครับก็จะมีข้อดีตรงหน้าบ้านของผมก็คือมันจะใกล้กับจุดรถบัสนะครับมีอยู่3จุดสามารถขึ้นไปเรียนได้ไปเฮ็ดงานได้นะครับตรงนี้ก็จะใกล้ประมาณบ่เกิน300เมตรครับนี่คือจุดที่ดีเวลาหน้าหนาวเวลาสมมุติเราไปเรียนหน้าหนาวแบบนี้ออกมาแป๊บเดียวนะครับบ่โดนนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเลือกบ้านหลังนี้นะครับเป็นจุดที่ดีก็จะมี LCBO แล้วก็ไปซื้อของก็ง่ายครับใกล้กับconvenience store นะครับหลังจากนั้นเราก็จะเดินไปครับแป๊บเดียวไม่ถึง5นาทีนะนี่คือบรรยากาศหน้าหมู่บ้านครับเห็นแดดๆแบบนี้ลมแห้งนะครับหนาวครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเฮ็ดอิหยังเฮ็ดจั่งใดก็ได้ครับเพื่อที่จะลมบ่เข้ามาในเสื้อนะครับคันลมเข้ามาถูกตัวเราก็คือมันจะหนาวแรงนะครับนี่คือบรรยากาศหน้าหมู่บ้านหิมะกำลังเริ่มละลายแล้วครับแต่ว่าอีกประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็จะมีหิมะนะครับก่อนจะข้ามไฟแดงนะครับตรงนี้จะเป็นจุดกดเพื่อขอสัญญาณไฟนะครับเพื่อให้คนข้ามถนนนะครับเพื่อความปลอดภัยเราก็จะกดแป๊บหนึ่งก็จะขึ้นสัญญาณให้คนข้ามแล้วก็ต้องข้ามไปข้อดีตรงนี้ก็คือพอขึ้นสัญญาณไฟนะครับก็จะรถสองฝั่งก็จะหยุดแบบสนิทนะครับแต่ว่าเราก็ต้องฟ้าวข้ามไปเพื่อความปลอดภัยนะครับมื้อนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปซื้อของใน FreshCo นะครับเพื่อมาเฮ็ดกับข้าวนะครับ FreshCo ก็จะอารมณ์ประมาณแมคโครบ้านเรานะครับที่จะมีขายของเหมือนบ้านเราเลยนะครับเป็นจัดเป็นแบบโซนๆเหมือนบ้านเราเจ้าของก็จะสินค้าราคาถูกแล้วก็คุณภาพดีนะครับก็จะมีเนี่ยเป็นโซนผลไม้ที่ผมเดินเข้ามานะครับมีพวกบักแอปเปิลบ้านเรานี่แหละครับแล้วเขาก็จะมีพวกมันพวกอิหยังต่างๆพวกกล้วยอะไรนะครับอันนี้เป็นแผนกเบเกอรี่ว่าบ่ค่อยมาจอดหรอกครับตรงนี้เพราะว่าบ่ค่อยกินขนมปังนะครับกินบ่แล้วก็จะแค่ย่างผ่านผ่านสินค้าไหนที่เขาจะลดราคาก็จะขึ้นป้ายแดงนะครับเนี่ยครับตรงนี้ที่ผมพาเบิ่งคือปลานิลนะครับตัวนี้ประมาณ250บาทบ้านเราประมาณ10เหรียญนะครับมีไก่ ไก่ free range chicken ครับ มีตับเลือดต่างๆ พอให้หายคิดฮอดบ้างนะครับ ตรงนี้จะเป็น Asian food นะครับ ก็จะมีพวกเป็น อันนี้จะเป็นโซน noodle นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไอ้ rare item ที่ผมซื้อประจำคือมาม่าห่อนี่ครับ เบิดห่อนี่125 บาท มีทั้งหมด 5 ห่อนะครับ ตกประมาณ 225 บาท ตรงนี้ก็จะเป็นพวกไอศกรีมนะครับ มื้อนี้ผมจะเอาไอศกรีมพร้อม อากาศหนาวปานใดก็ต้องกินคือเก่า และเป็นรสที่ต้องกินก็คือรสวานิลลานะครับ จะเป็นรสที่กินประจำเลยนะครับ นี่คือสินค้าที่ได้มามื้อนี้นะครับ จะมีน้ำมะพร้าวนะครับ เป็นน้ำมะพร้าว 100% นะครับ ตราโฟโก้นะครับ น่าจะเป็นของเวียดนามครับตัวนี้ รสชาติบ่ค่อยเท่าชาวเกาะปานใดนะครับ จะมีได้ไข่มา 12 หน่วยครับ นี่เป็นไข่ large size นะครับ แล้วก็จะได้แตงกวานะครับ หน่วยนี้ 50 บาทนะครับ กลั้นใจซื้อกินได้สองรอบ ตัวนี้จะเป็นโรตีนะครับ ผมอยากกินโรตีมื้อนี้ครับ อยากกินของหวานเลยไปซื้อมา แล้วก็เนี่ยคือไอศกรีมแล้วก็ส้มนะครับ งั้นผมก็จะไปต้มขนมจีนไว้ แล้วก็จะเฮ็ดแนวกินครับ แดนๆ มาแล้วครับ อันนี้จะใส่อะโวคาโด กล้วย แล้วก็เนี่ยครับที่คิดอยากก็คือตำบักแตงขนมจีน ขอเวลาไปกินแล้วก็สิไปนอนแล้วครับ สวัสดีครับ